อันนี้เราจะมาใส่บาตรพร้อมกับยาด้วย
ได้ที่มันไม่มาที่เลย
จำเขาได้ใช่ไหม
กับ
<laughs> ดีใจยังความจำดีจังเลย
นี่นะเออไปหน้าที่เร็ว
ใช่เขาเคยมาแต่ว่านานมากแล้ว ถึงก็หายไปเลย <laughs> อันนี้คือของใส่บาตรของเรา
ประมาณนี้เลย
มิ้วเป็นคนไปซื้อมาให้
เหมือนเล่น
อ๋อ มิวใส่ขนมจีน ของเราใส่ข้าวยำ มิวของเราเป็นข้าวยำใช่ไหม โอ้ นี่แหละรวมมิตรครบเครื่อง ใส่ข้าวลำนี้คือแบบว่าเราจะได้แบบว่าครบเครื่องเลยครบรสเลยทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
แน่ยิ้มเดี๋ยวขึ้นที่ยิ้ม วันไปนอน
แล้วก็มีขนมด้วย ขนมเป็น
อ๋อเห็นไหม
ทุกคนมาดู อันนี้เป็นขนมที่มิ้วทำเอง
ตัดพวกแล้ว